ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับฮะ อะไร นี่ครับเดี๋ยวเข้ามา เที่ยวสวนส้มโชกุนวาสั้นว่า นี่ทีมงานมา ปักส้มไหลครับเดี๋ยวที่ให้เบิ้งเด้อมันเป็นจังไง เบิ้งคนที่เพิ่นมาเที่ยวเพิ่นก็ถือคนละ ถุงสองถุงครับ สวนนี่ครับให้ได้พาไปเบิ้งทางเขาครับท่องเที่ยวมากก็ได้สม ได้สมฟรีไปคนละถุง <laughs> หวานบ่ครับสม
หวาน
ฮะ หวานมาสั่นว่า นะครับเดี๋ยวไปทางเขากันครับ นี่ครับเรามาถึงแล้ว ฮะ โอ้ยนี่น้ำทั่วครับ สวนส้มโชกุนเหรียญทองแปลงที่สองจุดถ่ายรูปจุดจำหน่ายสินค้าห้องน้ำสะอาดที่จอดรถ เก็บส้ม นี่ครับ โอ้เขาห้อยปูนขาวยังดีตัวนี้ เข้ามาในสวนแล้วครับ นี่ บักส้ม
เขียวหวาน
เออส้มเขียวหวานของแท้เลยเนี่ย
หลายก็
หลายเกินเนาะดกมากเลยโอ้ย หอยอดต้นเอ็นเตียนอยู่ อุ้ยตกลงกับมี อือหือย่า โอ้โห
ทำไมอ่ะ
งาม
อันนี้อันนี้เอาส้มมาส่งเหรอ
โอ้ยมันก็ฝืดแท้
ฮะ
ถ้ารถเขาคือออกยังไง โอเคพอถึงมันเนาะ
บอกมันต้องดันเข้าไปน้อยนึง
โอ้
โอ้ โอ้นี่อันนี้จุดอันนี้จุดขายส้มใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้นี่มีผู้สาวขายส้มพร้อม
ลง ปะกุ้งลงยูทูบกูได้นั่น ค่ะ โบกมือแล้ว
ขายขายนะครับ present หน่อย present หน่อยอันนี้มันอะไรยังไง
ห้องน้ำอยู่ข้างไหนจ้ะ ของน้ำอยุคุณเด้อค่ะ ฟังทั้งคุณค่ะ เดินตรงไปทั้งคุณแล้วค่ะ
อืม
แกเพิ่นเตรียมถุงไว้ถ่าแล้วแกเพิ่นย่านบ่ทัน แปดสิบพร้อมได้จ้าเอาอยู่ แปดสิบก็มี ไปไปไปกุ้งเกี้ย
มานี่แหละของนี่แหละเอามาของนี่แหละ
นี่แหละเอาวางไว้หัน
อันนี้อันอันนี้บอกพอดีพาน้ำบึงเที่ยวอ่ะเห็นบ่ นี่ใกล้บ่
ไปเด็ด
บ่นี่ใกล้เป็นบ่นี่ถามคนนี่
มึงมึงมึงเสียเอาไอ้โอ้มัน คนนี้มันเหลือ
เขาจะไปยังไงล่ะบ่เนี่ย
อันเดียวกันนี่บอกนี่บอก นั่นหลักนั่นหลักหัวมันพัง
ไปเฮา
เดินเที่ยวตามอำเภอใจ
อืม
อ่าพอดีพี่เซนเตอร์
นี่ครับท่านผู้ชมกลับมา มาเที่ยวหลายครับเนี่ย แล้วให้ยางไปยังไงบ่เนี่ย แล้วแต่มันเนาะ
จ้าจ้าจ้า
โอ้
บ่มีไก่น้ำเที่ยวเด้
ไม่มีไก่บ่ มีมีไปทางไหนเนี่ยสมแป้นเบิดบ่เนี่ย
แป้นจ้า
ป้าด
ค่อยมีหมากมั้ง
ฮะ
ทางหุ่นมีทางหุ่น
เอานี่อันนี้ซิมเลยบ่นี่
ได้ค่ะ
ซิมก่อนซิมซิม
ซิมอยู่ต้นบ่ได้บ่
ซิมอยู่ต้นบ่ถ้าถึงนี่ถึงหมากบ่ซุกได้สะค่ะ
อืมเอาแกะแกะนะแกะนะเลือ เลือเลือแกะนะอุ๊บ
จ้า
เข้าตา
เจ็บบ่
ไปห้องน้ำมาอันนั้นมันคือแม่
เจ็ดสิบค่ะเจ็ดสิบ
เป็นอะไรกินง่ายบ่เนี่ยอุ้ม
กินง่ายกินง่าย
โอ้ครับปึ้ง
เอาพี่แบงค์ไม่ได้มาเหรอจอมขวัญ
สวนสม
รอพี่อะเมื่อวานอ่ะ
ลายขนาดเลยครับ จักไรเนี่ยอยู่เนี่ย
อยู่นี่อยู่ต้นอยู่นี่จักไร
อ่า
นี่สิบสี่ไร่ลองเข้าผ่านมากกับแมนดิ
บ่
ตรงโค้ง
สวนมะโคน่ะแม่นเด้
ตรงโค้งน่ะ
อ่า
มะโคมึงนัดป้ายนะ
น้อยเดียวนะ
แซ่บ
สวนหน่อย
จุ๊บบ่ปลูกไว้สั่นของเจ้าของ
โอ้ย
เปิดได้เครื่องเสียงอยู่หันดิเอาน้องก่อนที่เบิ่งหวานว่าลูกเอาชิมกิบดู
พี่แบงค์ดิพี่ละ
สวัสดีจ้ายัง
พี่แบงค์ดิ ไม่ได้ฝากไก่มึง
<laughs> จ้างเขา ที่มึงหลุดแซ่บบ่
อร่อยไหม เปิดเลยลูกเปิดเลย
หวานบ่
แซ่บต่างกันหนึ่งมา
อืม
สม
สมอมหวาน
แล้วมันสมมันสมบ่นั่นมันมันสมมันรสชาติมันกลมกล่อมนะ
อืม
ที่ว่านี่นะ
อืม
มันกลมกล่อมกว่าที่ซื้อญี่ปุ่นนะ
ได้หมากเข้า
เขาว่าเขาเขาบ่เคยมากินสมนะภาคเหนือกินมากินสม
มันมันคล้ายๆผสมยังวะเกี่ยวกับอะไรไหม พันหยังก็ที่เขาฮิตดังๆไหม
สมอะไรก็โซกุนอีกตัว
แม่นอยู่นึงไหม
ใช้น้ำผึ้ง
อืมครับผม
โอ้ดีแซ่บกว่า
เป็นจังได
อืมสวัสดีครับ
คือตั้งวงกันแล้ว
ปิดนะโอ้ยคำแน่นอนเราจะมาไหลมาตั้งงานพุ่นน่ะ
รับบ่
ไอ้ซุ่มนั่นไหลมาตั้งงานพุ่นน่ะ
เออ
อยู่มาน่ะ
ก็บ่ไกลเด้อเนาะ
บ่ไกลจังนี่
อืม
อืม
มาฮอดได้จังมือละ
นะครับเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งสวนสวนสมครับ
มื้อนี้มื้อ
อ๋อ วันนี้เขาเก็บแล้ว คือสำต้องส่งออกออกส่งออกอยู่แม่นบ่
ก็
ส่งตลาดบ่ครับ
ก็มีตอนนี้ขายหน้าสวนอย่างเดียวก่อนครับก็สิมีส่งส่งเซกาส่งอย่างก็มี
บ่ อ๋อ
แต่อนาคตนี่ก็คือ ก็สิส่งทั่วไปอะครับถ้าเกิดว่าเขาเจ้ามีออเดอร์สั่งมาอย่างนะก็สิส่งทั่วไป
อ่าอ่าอ่า อืม บ่น่าเชื่อเนาะว่าบ้านเฮาสิปลูกได้เนาะ เป็นจังไดนี่คือจะมาได้มาปลูก
ครับ โอ้ผมปลูกได้แปลงนุ่นตั้งแต่แปลงแรกนะครับได้ยี่สิบปีแล้วนะครับแปลงนั้นอ่ะนี่แปลงที่สองได้หกปีมั้ง
บ่ เออแล้วมีแต่ของเจ้าผู้เดียวบ่อยู่แถวนี้
มันมีสมเอ่อญาติน้ำกันนะครับอยู่พุ่นมันเป็นสายน้ำผึ้งอันนี้มันเป็นโชกุน
เออ อ๋อ ไปได้สูตร
คุ้มใต้อยู่บ้านคุ้มใต้
ได้ไปสูตรมาใส่ครับเนี่ย เบิ่งแล้วบ่ปลูกนี่บ่เป็นตาเฮ็ดบ่เป็นตายากนี่เนาะมันเนาะ
เอ่อการดูแลรักษาค่อนข้างละเอียดครับ
แม่นบ่
ละเอียดครับ
กูจะว่าบ่ยากเด้อ
<laughs>
มีกระรอกกระแตมากินบ่มีสัตว์ป่าหยังมาอยู่กิน
กะสิมีแมงกระเบื้อผีเสื้อกลางคืนครับกะสิมีเพลี้ยมีหนอนนี่แหละ
อ๋อ โอ้มันน่าเชื่อเนาะว่าบ้านเฮาสิมีสวนส้ม นึกว่าแต่มีแต่ภาคเหนือไหม
ครับมันปลูกได้เบิดครับ
ตัวนี้เพิ่งเปิดขาย ปีนี้นี่ติ
ปีปี นี่ปีที่เขาเพิ่ง ปีที่แล้วก็ขายอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เปิดหน้าสวนนะ
แต่แต่ว่าได้เปิดสวนปีนี้ปีแรกนะเปิดหน้าสวน
อ๋อ
เออ
ก็คือปีนี้เพิ่งเปิดมันหน้าสวนมันเนาะ
ครับแต่นั่นก็คือเปิดก็คือขาย
อันนี้มาซื้อหน้าสวนโลจักบาทครับถ้าเป็นพ่อค้านะ เหมาเหมาไปเนี่ยเอา
ตอนนี้ยังไม่ได้ส่งครับ
บ่อ๋อ
ครับตอนนี้ยังไม่ได้ส่งขายเองก่อนถ้าเกิดมันล่นก็สิส่งอยู่ครับ
ขายเอง อืมๆตอนนี้ขายเองบ่พอแม่นบ่
กับประมาณนั้นครับ
<laughs>
ขนาดใครเองยัง
ไอ้
ครับยังมัน
ปักปักหมุดใน Google Map ไปนำเนี่ย
เอ่อถ้าเกิดเข้าไปในเพจเนี่ยสิพ้อเลยครับแต่ว่า ในไอในเพจมันสิมี Google Map นะครับเข้าไปเข้าไปใน Facebook ก็พิมพ์คำว่าส้มโชกุนเหรียญทองเลย
บ่
กดคำว่าเพจมันสิขึ้นมาเลย
เมื่อกี้ผมค้นหาในเอ่อ Google Map มันบ่พอไหม
มัน
อืมพากันมากินกับบ่พอ
ครับ
เลยขี่เรื่อยเรื่อยเรื่อยมา
<laughs>
เออ
มาเห็นไก่
ครับ
บ่ไอ้ให้ผู้ใดก็ได้ลงลงลงใน
เพราะว่า
Google ก็ได้
ครับแต่ว่ามัน
เอ่อปักหมุดลงใน Google มันนี่เข้า Google Map เอง
มันไอผมศึกษามาแล้วถามคนที่เกี่ยวกับคอมเขาว่าเขาเจ้าบอกว่าต้องใช้เวลาในอยจักหน่อยครับแต่ว่าผมปักผมปักแล้วครับ
อ่าแม่นแม่นก็คือ ก็คือบ่คืออีกช่องทางหนึ่งเนี่ย ผู้ใดมานี่เจ้าให้เขาเขาให้เขาเช็คอินเลย เช็คอินปุ๊บมันนี่เข้า
อ๋อ
Google Map เลยพิมพ์ไป
ครับ
สมมุติว่าใครเช็คอินอ่าแถมส้มห้าลูกเงี้ย
อ๋อ
มันนี่ปุ๊บมันนี่เด้งเข้าแผนที่ map
อ่าครับ
อัตโนมัติเลยครับ
ครับครับแต่ว่ามันมีเพจลอยอยู่ครับผมเข้าไปเบิ่งนะครับ
อ่า บ่เพจร้อยสู่เช็คอินบ่ได้
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดเช็คอินปุ๊บมันที่มันสิแสดงสถานที่ตรงนี้
เท่า เท่าที่ผมเบิ่งมันมีสองคนนะครับที่เขาเช็คอินได้อะครับที่เขาเช็คอินเขาเพจเลยนะครับ
บ่สมมติว่าผมอยู่เนี่ยผมอยากเช็คอินเนี่ยปุ๊บเนี่ยเจ้าตั้งเพจไว้แล้วบ่เพจปุ๊บมันมีสวนส้มอยู่แล้ว
ครับ ครับ
คือว่าถ้าลูกค้ามาเช็คอินหลายๆปุ๊บเนี่ยหนึ่ง อ่าการการเห็นเนี่ยการเห็นเพจของเจ้าเนี่ย
เออ
สิหลายขึ้น
เอา
มันนี่เจ้าจะได้ขายดี
แมนแมนแมนครับ
เนี่ย คือมันบ่ไกลไง มันบ่ไกลจากบ้านแพงมันบ่ไกลจากนี่ไง จากบ้านแพงขี่รถยี่สิบนาทีก็น่าจะฮอดแล้วมั้ง
แมน
ฮอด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 
แมนครับประมาณนั้นนะครับ
บ่เกินสามสิบ
เออ นี่มา
นี่ครับถ้าเพจ
ลัดมา โอ้สวน บ้านเฮามันน่าเสียเนาะว่าสิมีได้เนาะ
ไม่ รสชาติดีสำนะ
อืมแซ่บอยู่ จวดจัดดีว่ะ
เจ้าของบ่เคยมากินสมพอมากินสมสวนพ่อลุงบ้าดจนมักเนาะ ไปซื้ออยู่พุ่นต่างกันว่ารสชาติ
อ๋อแซ่บแซ่บ
ต่างกันเด้
นี่ครับเวลาเพิ่นเช็คอินแม่นว่าครับเพิ่นสิเข้าแต่นี่เป็นเพจลอยนะครับจังซี่นะครับ
อืม
มันสิขึ้นมาเป็นจังซี่มันบ่แม่นเพจผมนะครับ แต่มันเป็นเพจลอยจักผู้ใดเป็นคนเฮ็ดผมก็บ่รู้
อ๋อบ่คือ
แต่ว่าเพจผมคนนี้เช็คได้เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะ
แต่ว่ามีพุ่นเด้
อืม
นี่คนนี้ครับเขาแล้ว ครูเนี่ยครับ
อืม
คลิกเข้าไปปุ๊บ เจอแล้วครับเพจ แผน Google Map เขาเขาได้
เด้ทางแดงนี่เด้
เออเมื่อกี้ผมก็เปิดไป
เลยครับ
Google Map อันนี้แหละมันไปบ่ได้
เนี่ยนะครับเข้ามาเลยครับแต่ว่ามันแต่ว่ามันสิขึ้นบ้านผมนะครับมันสิบ่ขึ้นสวนมันสิขึ้นผมปักอยู่ที่ที่หลังคาบ้าน
เออ
ที่บ้าน
หนูลุงตอกขนาดหนูส่งให้เพิ่นน่ะส่งอันส่งให้เพิ่น
เออ ส่งไล่หุ่นยังพุ่นไปฮอดไปฮอดไอ้
น้าโดคุณน่ะ
ไปฮอดไอ้เลยสะพานเลยพุ่นน่ะ
เออ อ๋อ
อืมมันเลยไปแล้ว
มันเลยไหม
ถ้าสั่นกระจับถ้าเกิดมาถึงถือกะจับวัดคลองประสิทธิ์ใกล้
บ่เขาต้องเฮ็ดให้มันนั่นเลยเขาใน Google Map ให้เขาเช็คอินหลายๆคนน่ะผู้ใดมาเช็คอิน
ไม่ ขนาดนี้มาดูทางเข้าบ้านทางเลี้ยวหมองหันมันยังจำแนวว่าจำได้อยู่
อยู่แถวนี้ก็บ่ค่อยมีคลื่นเห็นบ่ครับ
อืม
เห็นหลังเฮือนผมเลยเนี่ยวัดคลองประสิทธิ์นี่นี่เนี่ยหลังเฮือนเลยครับเนี่ยบ้านผมเลยนะครับนี่วัดนะครับ
เออ เออเออ
คลื่นมันก็บ่ค่อยมีนะแถวเนี้ยนะครั้บ
โอ อันนี้อยู่อำเภอหยังก็อำเภอ
อำเภอเซกาครับ
อำเภอเซกาบ้านหยัง
บ้านห้วยค้อมครับ
บ้านห้วยค้อมเนาะ
ครับผมตำบลเซกา
โอเคครับพี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวสวนส้ม ช่วง แถวเซกาครับบ้านห้วยคอม
เดี๋ยวนี้มันซื้อเบอร์โจนไงลุง
พิมพ์มาเลยครับพิมพ์มาแบบว่าบ้านห้วยคอม
ล่า ล่าล่าสุดเลย
บ้านห้วยคอมแล้วก็มาถามชาวบ้านเอาน่าจะน่าจะรู้เนาะ
เข้าเพจนี่ก็ได้ครับ
เออนี่ครับหรือว่าเพจโชกุนเหรียญทองก็ได้ครับเนี่ยผมเข้ามานี่แหละมันมันมันไปบ่ได้
เนี่ยครับ เนี่ยเข้ามาเนี่ยครับเข้าได้แล้วครับ
เออผมเขาเออเนี่ยบอกผมเข้าไปตามแผนที่เนี่ยมันมันบ่มันบ่เข้าไปใน
อ๋อ
Google Map ให้ไหม
อ๋อแต่นี่เข้าได้เลยนะครับแต่เนี่ยกดเข้าไปมันก็ขึ้นมาเลยนะครับนะ
เอาแต่ลองเปิดดู
แต่ว่าไม่ทราบแถวนี้มันบ่ค่อยมีคลื่น
อ่าไอ้บอมันให้มันไข่เอา
อ่าเห็นบ่ครับ
เอาเปิดเส้นทางเอา
อ่าเส้นทาง
เส้นทางปุ๊บ อ่ามันนี่ถามหาอย่างงี้เนี่ย
ใช้แอปนะครับ
อ่า เปิดไปแอป
เฉพาะครั้งนี้แต่คลื่นมันบ่ค่อยมีครับตรงเนี้ย มันจุดอัพ
น่ะเห็นปะ
เดี๋ยวครับใจเย็นครับแต่ขึ้นแน่ๆครับผมรับประกันได้เลยเพราะว่าผมเฮ็ดเป็นซีหาข้างแล้ว
อ่าลองกดเริ่มต้นดิ
เนี่ย นี่ครับเห็นว่า
อ่าเริ่มต้นวันนี้
ครับเนี่ยครับ
อ่าเขาจะไปเดินทางเอาเดินทาง
เนี่ยเนี่ย
สมมติว่าผมสิมาบัดนี้เอาเริ่มต้น
มันบ่ค่อยมีคลื่นครับอยู่นี่
แม่นบ่
ครับ
มันอยู่หมองมันแล้ว
แต่ว่าเขาเขาได้อยู่ครับผมเช็คแล้วยูเซกายู
อืม บ่
ยูเสียงดีเขามาถ้าเกิดเขาเพจนี้ได้แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดเขา Google อย่างสิมันยังบ่พอนะครับเวลาเข้า
ครับ
Google เนี่ย
อ่าอ่า
ผม
สด
ผมก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอย่างนะครับเดี๋ยวนะ
Google Map อ่ะ
ถ้าเกิดเข้า Google นี่มันบ่พอเลยนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งสร้างเพจขึ้นมา
อ่าอ่า เอาไปให้เขาลงอันนั้นให้
ครับผม
ให้เขาลงอ่า ไอ้นั่นไหมเขาเรียกว่า Google อ่ะ
ครับ
คือลงเขาเอื่นลงอย่างว่าลงอืม
ก็สิลองค้นหาอยู่ฮะเห็นว่าครับมัน
ให้คนให้คนมาเช็คอินดูดูแป๊บเดียวกับเขาไม่
ครับ
Google Map
เช็คอินมันมันมีเพจลอยอยู่สองเพจที่เขาเจ้าเอ้อมีเพจนั่นแหละครับที่เขาเจ้าเช็คกันประจำนะครับ
อ่า
เขาเจ้าเช็คกันประจำเลยเพจตัวเนี้ย จะ
อืม
นี่ครับสวนส้มโชกุนเหรียญทองบ้านห้วยคอมอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
อืม อันนี้ของเขาบ่เนี่ย
แต่ บ่บ่รู้ของไผครับแต่พอเข้าไปมันก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังมันเป็นเพจลอยขึ้นมาซื่อๆ
อืม
แต่ก็สิเห็นคนมาเที่ยวจังซี่นะ
อ๋อ
เห็นบ่ครับเห็นคนมาเที่ยว นะครับ แต่นี่บ่แม่นเพจผมนะครับ
อ่า
เนี่ยมันจะมีเขาเจ้ามาเช็ค
ครับ
เนี่ยมัน อ่ะบ่ฮู้ว่าหลานคนไหนเป็นคนเฮ็ดนะครับผมบ่รู้
<laughs>
อาจสิเป็นลูกหลานนี่แหละครับ
อ่า
แต่ว่าผมเฮ็ดนี่ก็คือเพจตัวนี้
อืมอืมอืม
อ่านี่ผมเฮ็ดมานะครับ นี่เพจแท้ครับเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมรู้สึกเบิกบานที่เนี่ยส้มโชกุนเหรียญทอง นะครับ นี่เพจแท้กึ๊บเข้ามาครับไปในเพจเลยเห็นไหมครับ
อืม อ่าอ่า
มีเบอร์โทรมีอย่างมีอีเมลมีอ่าเห็นไหมครับเห็นมา
เฮ้ยจริงๆแล้วมันมันบ่บ่บ่น่ามาเฮ็ดเพจซ้ำกันเนาะ
อ่ะ <laughs> ก็บ่รู้ว่าไผเฮ็ดนะครับแต่ว่าอันนี้ของผมเฮ็ดผมผมเป็นเจ้าของ
อืม อืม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 
นะครับตัวนี้นะครับว่าผมสิอัพอยู่ตลอดเวลาเลย ผมก็อาศัยรูปในตรงนี้แหละครับเนี่ย
อืม
เนี่ยเอาเอาตัวนี้แหละมาโชว์ เนี่ยที่เขาเจ้ามาถ่ายกันเนี่ยผมอาศัยรูปพวกนี้แหละ
อืมอืม
คัดรูปที่มันโอเคโอเคมาลงสินะ
โพสต์ดูๆโพสต์เพจของดูๆเออ
ครับโพสต์ออกมามือละสองสามโพสต์นะครับ
เออ
จ่ายเงินแล้วของป้าปุ้ย ลังปีใหม่เอาลังปีใหม่อันนี้ค่ะออกเลยเพิ่นจ่ายไปแล้ว
ผมกับโบเก่งด้านโซเชียลครับเว้าตรงๆเลยนะครับกับมางมซาวคือกันนะ
เออ เฮ็ดตัวเฮ็ดตัวอันนี้ละนะอ๋อที่ อันนี้ที่สิพี่เซ็นให้อีกนี่ช่องทางหนึ่งนี่ไผอยาก
ถ้าเฮาบ่ลองเฮาก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ
อ่า
แมนครับ
อันนี้แล้วผมสิลง YouTube ให้อีก
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
อ่าลง YouTube ให้นำ ถ้าที่เดี๋ยวผมสิปักหมุด สถานที่ให้พร้อม ปักหมุดเพจให้พร้อม
แล้วลูกมันอยู่บ่ช่วงไหนส้ม
ครับ หน้าสิเอ่อกลุ่มผ้าผมเนี่ย
มกรากุมภา กุมภาพันธ์บ่
ครับ
อืมหดน้ำนี่บ่น้ำหดน้ำฮะ
น้ำฮดอยู่นี่ครับ
บ่
อันนี้นะคือประมาณสามสี่ไร่
ยายทิมสมบ่ยาย กินทิมบ่ กินไป จะทิมไป
ชิมเบิ่งครับชิมเบิ่ง
เอาเอาหน่วยเอาหน่วยหวานๆให้ยายซิมจากหน่วยเนี่ย
ซ้ำกัน
เอาหน่วยหวานๆให้ยาย แม่เฒ่าซิมจากหน่วยจากหน่วยเนี่ย
ไม่
เพราะว่าเพิ่นได้โอนสวนยางให้
เฮ้ย
ให้เพิ่นซิมเลยให้เพิ่นซิมเลยครับ
แกให้น้ำเด้อแกให้กับเตือนแม่แหละอยากได้สวนยางเพิ่นหา
เอาแม่สิเบิ่ง เอาเอาด้วยหวานๆให้ทีมตัวเด็ดสวนเอื้อนสวนยางให้เนี่ย
แซ่บแซ่บรับประการันตีผมไม่ผมไม่เคยมักสมผมไม่กิน
โอ้ดกเนาะ
กับอันปุ๋ยเอาไปรอบหลังสามสิบโล
ข้างในข้างในข้างในดกบ่
จ่ายแล้วค่ะออกไว้ให้น้ำโอนมานี่
ข้างในดกบ่ลุงตอบ
โอนมานี่
ได้เข้าไปเบิ่งเอา
เด้อเพราะว่าบินนะ
ต้อง
เก็บมาเดือนหนึ่งเต็มๆแล้วนะเก็บมาเดือน
อืม
อันนี้
แล้ว
มื้อเช้านี่ย่าคิดแต่
ขายตลาดสวนบ่พอบ่ครับเนี่ย
นี่ให้
ครับ กสิมีน้องๆนี่แหละซอยขายครับ
คุยมาเลยบอกว่าขาด
บ่
ขาดอยู่สามสิบโล
เวลา
อันปุ๋ยเอาไปให้
น้องๆเพิ่นได้ออเดอร์มาเพิ่นก็สิขับรถไปส่งให้อยู่
เออ
อืม
เซกาพุ่นครับ
เขียนตามตัวนั้นเลยล่ะ
เออหั่นล่ะ
คือคือยังยังบ่ได้ออกวางขายน้ำ
นี่ นี่ปุ๋ยมาเอาแม่ป้า
ยังยัง
ตลาดแม่นบ่อ๋อ
อาปุยว่า
ครับแต่อนาคตสิคิดอยู่ครับ
ปุ๋ยมาเอาน้ำแม่ป้า
อืมอืม
คืออยากได้ตัวแทนจำหน่ายหั้นนะ
สามสิบโล คุยมันเขียนบินไว้มันส่งบินไป
อ๋อเออแม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
เฮาก็เป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งส่งส่งนะครับ
ให้เบิ่ง
อ่าครับบ่ต้องบ่ต้องเรียนเอง
ไม่กล้าคิดเงินบ่เป็น
แม่นแม่นครับ
ให้เขาเขามาเอานี่เลย
ครับ
ที่เฮาคิดที่ข่อยคิดหาพัน
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นของฝากนะครับ
อืมอันนี้เป็น
ครับเป็นของฝากนี่เนี่ยให้นำ
อ๋อนี่ครับ
โลละเจ็ดสิบสิบ
เพิ่นแพ็กเกจเป็นของฝากให้พร้อม
ครับ
วันกิจกันนั่นว่าสิ
เนี่ย
มีเบอร์โทรไว้ยังเรียบร้อยครับ
เออคิดแล้วมันคิดร่วม
แม่นครับ
นี่มีไอดีไลน์มีหยังผู้ใดอยากมา
คุยมันเขียนบินไว้
กันมัน
มาเลยครับนี่อยู่
อ่า
อีสานบ้านเฮานี่ทาง
อยู่บึงกาฬเซกาเซกาเซกา
เซกาบึงกาฬโอ้ยมี มีการ์ดให้พร้อม
การ์ดให้พร้อมครับของอันนี้แถมฟรีนะครับ
อืม อา
ไป่ ก็ฟรีให้เลยถุงแพ็กเกจ
อ๋ออ๋อดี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 
แต่ว่าก็สิมีกระเช้าอยู่แบบบ่ได้เอามาแต่นั่นก็คือ
อืม
ฉันลอง
ขาย
น่าสน
สมไง
ไปไปมาแล้วบ่ ฮะ ไปมาแล้วบ่ เดี๋ยวไปไปเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเบิ่งเขามาในร่อง
เมื่อวานนี้ แสบ
เอ้า นี่นี่คือหวานสัน
ตัวใดเอาลูกกระบะมา
มันก็เป็นบางหน่วยล่ะบางหน่วยสุกเสียบ่สุก
เนื้อหั่นสม
เขาเขามีแนวเรียกยังไงแนวเรียกเขาใช้เขาเก็บเอง
บ่ เขาบ่ให้เก็บเองเขาไปซื้อเอานี่ เพราะว่าเขา
เป็น
สมหักเก็บครับ
เลือกให้
<laughs> ผู้สาวเรียกให้ว่าหันสมปะ เพิ่นให้ไปซื้อพุ่นอันเพิ่นมันจะ
ว่าสิคอส่วนยางให้ไม่เห่า
<laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งได้ครับเด้อคลิปนี้ อู้
ทีมงานเนี่ยจะเก็บสมเขาเด้อ
เป็นตามาสนับสนุนครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆมาจากบ้านแพงนี่บ่เกิน
เดเยโซ
มามาจากบ้านแพงบ่เกินสามสิบนาที
เดี๋ยวเก็บสมเขาเด้อครับเก็บสมเด้อ
ไม่ต้องเก็บนะคะเดี๋ยวอยากได้ก็ไปเก็บเอาที่ไปไปซื้อเอาเออ
มีหนามเนาะ
เนี่ยไป ไหนล่ะไปส่องไหนเฮา
คนหาผู้สาวตัวจนให้ผู้หลายกัน
ใส่ผู้สาวโอ้ยเมียตัวนั้นน่ะโอ้ยนี่นี่ออกจากห้องนี้ก่อน เอามันไปส่องไหนสัน
นะพอจะถ่ายก็ผู้ถ่ายเอาเถอะมา
มาพี่ลารอดมาเพียนเป็นช่องยาวทั้ง
บ่ไป
อย่าเก็บเด้อเพิ่นบ่ให้เก็บเด้อ
อืม
นี่ล่ะมันดกอยู่แถวนี่ล่ะเนี่ย
โอ้ เออ
เป็นไปสิ
โอ้เลย อยู่ข้างนอกดกเนาะ
ไม่ให้เก็บเลย
ไม่ต้องเก็บไปเก็บไปนู่นเพราะว่าเดี๋ยวเขาอยากเขาเก็บด้วยบ่สุก
หวานเขาหวาน
อืมพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ครับ สวนส้มมึงข้างล่างโอนต้นเอ็นเตี้ยนอยู่ ว่าน่ะ เดี๋ยวหมองไหนวิวมันดีวะหมองไหนวิวมันสุดๆวะ เฮ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย ว่าน่ะ เอ้ยพี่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 มาดโอ้ยดกอีหลีเนาะ พูดนะ นี่ครับปลามาดเลี่ยมพระฟู เนาะ ดกคักดกเนี่ย
ผลผลิตเขาไหม
นั่นแหละพูดนะ
ลูกสวยๆ
เออ นี่สวยๆเลย ม่วงเนาะ
คือถามต้นพันธุ์ไปปลูกสวนมะนาวเนี่ยจากสิบต้นเลย ก็ปลูกยากกว่า
บ่ เดี๋ยวเรื่องทำ อะไรอยากกินสมไปเอาญี่ปุ่นไปพอซื้อให้แล้วพอซื้อให้อันนี้เขาไม่ให้เก็บลูก เขาไม่ให้เก็บ
เอามาให้นี่ให้แน่
เขากลัวมัน
เอ๊ะมันล้นนั่น
เขากลัวมันในนั่น
ต้นสนยับไปยับไป
เขากลัวแบบว่าไปเก็บ
มันยังไปอีก
โดนลูกมันไม่สุก
เอาเครื่องตูเด้อ
หวานอยู่เด้หวานอยู่เด้น้อยใหญ่เนาะ
ว่ามันสิหวาน
ฮะ
มันสุกเบิดแล้ว
เนี่ย
ไปซิม
มันก็ไปต้องไทยให้มันเห็นสมเห็นเสียวเนี่ยมานี่มานี่
นี่นี่นี่
นี่นี่ดาวดาวมานี่
หนึ่งสองสาม
กางเกงดึงคะแนน
อันนี้
ไอ้เฮียนเฮาว่าแม่ เจ้าไป
บ่บ่
ฮะ
มาไปผูกแล้วก็ต้น
เอาสิ
ไม่พอแล้วยังผูกว่าใส่ต้นมะนาว นี่มาถ่ายนี่เรื่องต้นซุ สองพันหน่อยหน่อยๆรุ่นนี่แปดสิบเนาะ
มันเป็นน้ำพันธุ์บ่หรือว่าไง
มันสองพัน
ฮะ อ๋อพี่
ก็มีเด้
อ๋ออันนี้จุ่มใส่กันเลยครับพี่
ต้นเดียวหน่วยใหญ่ก็มีเด้
บักสมเด้ครับนี่บ่แม่นนี่ยังได้นี่ ว่าน่ะ โอ้ โอ้ดกคักพี่พี่ครับพี่น้อง โอ้สมไหม ดกคักดกแน่โอ้ โอเคครับคลิปนี้พาพี่น้องมาเที่ยวสวนสมนะครับเด้ออยู่อำเภอเซกา บ้านเฮานี่ครับ เก็บนี่ไว้ดีครับ